สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับเอามาฝากกันนะครับในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับสองห้าหกห้า เป็นสูตรใหม่นะครับเอามา พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับมีความน่าสนใจนะครับงวดนี้ ซึ่งไปตรงกับสูตรภาพรวมของสูตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตนี้เราต้องมาลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับสูตรนี้นะครับเข้ามา แปดงวดติดนะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับจากงวดที่ออกแปดหกเจ็ดนะครับสามตำแหน่งบวกกันนะครับเดี๋ยวตอนท้ายค่อยมาดูนะครับงวดแรกนะครับศูนย์บวกหกบวกหนึ่งนะครับได้เลขเจ็ด ได้เลขเจ็ดนะครับเจ็ดตัวเดียวเพียวๆนะครับนะครับงวดนี้ผลรางวัลที่ออก แปดหกเจ็ดนะครับเลขเจ็ดตัวนี้เข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามนะครับสิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ ได้เลขหนึ่ง หนึ่งตัวเดียวเพียวๆนะครับผลรางวัลที่ออกนะครับ หกหนึ่งแปดนะครับเลขหนึ่งเข้ามาที่หลักสิบนะครับ งวดที่สามนะครับ หนึ่งบวกแปดนะครับเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้านะครับ ผลรางวัลที่ออกเก้าหนึ่งเก้านะครับงวดนี้เลขเก้าตัวนี้นะครับเข้ามา หลักร้อยนะครับและก็หลักหน่วยนะครับ เรามาดูต่อนะครับงวดต่อมานะครับ หนึ่งบวกห้าเป็นหกนะครับ หกบวกแปดเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่ สี่ตัวเดียวเพียวๆนะครับผลรางวัลที่ออกนะครับหกสี่สองนะครับงวดที่สี่ เลขสี่นะครับเข้ามาที่หลักสิบนะครับ งวดต่อมานะครับสี่บวกสามเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองนะครับ ได้เลขสอง สองตัวเดียวนะครับผลรางวัลที่ออกศูนย์หนึ่งสองนะครับงวดนี้ เลขสองนะครับเข้ามาที่หลักหน่วย เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ หนึ่งบวกสองนะครับได้สาม สามบวกหก ได้เลขเก้า เก้าตัวเดียวเพียวๆนะครับผลรางวัลที่ออกหนึ่งเก้าหกนะครับ เลขเก้าตัวนี้นะครับเข้ามาที่หลักสิบนะครับ เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ เก้าบวกหกเป็นสิบห้านะครับสิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด เจ็ดตัวนี้นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับแปดศูนย์เจ็ดนะครับ เลขเจ็ดเข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ ศูนย์บวกหนึ่งบวกหกนะครับได้เลขเจ็ด เจ็ดตัวเดียวเพียวๆนะครับผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดที่ผ่านมา สี่หนึ่งเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับแปดงวดติดนะครับยังไม่ผิดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ แปดงวดติดแต่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ก็จะสังเกตนะครับว่า แต่ละงวดที่เข้ามาแปดงวดที่เข้ามานะครับ ก็ยังไม่หลุดจากหลักสิบหรือว่าหลักหน่วยนะครับ อย่างงวดแรกเข้ามาที่หลักหน่วยนะครับงวดที่สองหลักสิบ งวดที่สามเลขเก้านี่มีทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับก็คือยังไม่หลุดหลักสิบหลักหน่วยนะครับงวดที่สี่ เข้ามาที่หลักสิบนะครับงวดที่ห้าเข้ามาที่หลักหน่วย งวดที่หกนะครับเข้ามาที่หลักสิบ งวดที่เจ็ดเข้ามาที่หลักหน่วย แล้วก็งวดที่แปดเข้ามาที่หลักหน่วยนะครับงวดที่เก้านะครับทีนี้เรามารอลุ้นนะครับว่า จะมาหรือไม่นะครับ หนึ่งบวกห้าเป็นหกนะครับหกบวกสองเป็นแปดนะครับได้เลขแปด แปดตัวเดียวเพียวๆนะครับงวดวันที่สิบหกกค หกห้านะครับ จะเข้ามาในตำแหน่งไหนนะครับหลัก สิบหรือว่าหลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับสถิติก็แปดงวดที่เข้ามาแต่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับยังไม่เคยลงนะครับงวดแรกนะครับงวดนี้ที่ นำมาฝากกันนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักสิบบนนะครับบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองแล้วก็ หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกับ ชุดก่อนที่ลงให้ดูนะครับกับสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งนะครับก่อนหน้านี้ที่เข้ามานะครับ ก็คือชุดนี้นะครับชุดนี้ งวดที่แล้วที่เข้าตรงมานะครับคู่ศูนย์เจ็ดจับจากสูตรเลขวิ่งนะครับ งวดนี้ งวดงวดก่อนหน้านี้เลขศูนย์ตัวเดียวผิดนะครับ งวดนี้สูตรเลขสี่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วก็ เพิ่มอีกหนึ่งสูตรนะครับก็คือสูตรของวันนี้นะครับเป็นสูตรเลขวิ่งตัวเดียวก็ คือเลขแปดนะครับ ก็ไม่ต้องจับคู่ใหม่นะครับเพราะว่าเลขแปดก็มีอยู่แล้วนะครับมีตัวชนอยู่แล้วอันนี้เราคัดออกมานะครับตัวชนเราไม่เอาเอามาตัวเดียวนะครับอย่างเลขเจ็ดชนนะครับ เลขสี่ชนนะครับงวดนี้โทษทีนะครับแล้วก็มีสูตรนี้เพิ่มเข้ามาที่เลขแปดตัวเดียวก็เป็นตัวชนนะครับก็ทั้งหมดก็จะเป็นตัวเลขห้าตัวเหมือนเดิมนะครับ จับคู่ชุดก็ตามนี้เหมือนเดิมนะครับคือไม่ต้องจับเพิ่มนะครับเพราะว่าเลขแปดเป็นตัวชนอยู่แล้วนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับในชุด สูตรเลขเด่นนะครับ อันนี้คือลงให้เป็นคลิปแรกนะครับเพราะว่าเป็นสูตรเก่าที่เข้าตรงมานะครับงวดนี้ ที่จับคู่ให้ตามนี้แล้วก็ ที่ขีดเส้นใต้ก็คือตรงแต้มนะครับที่ตรงแต้ม แต้มรวมนะครับแต้มรวมก็ประกอบไปด้วยห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แต้มแปดแต้มห้าแต้มแปด แต้มแปดนี้ออกไปแล้วนะครับหนึ่ง เจ็ด แต้มห้านะครับแต้มแปด แต้มห้าแต้มแปดแต้มห้านะครับ แต้มห้าแต้มชนก็จะเป็นแต้มห้ากับแต้มแปดนะครับ แต้มแปดส่วนแต้มแปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งนี้ออกไปแล้วนะครับก็คงจะ ไม่มานะครับก็คิดว่าน่าจะตัดได้นะครับก็จะเหลือที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นคู่ ศูนย์ แปด นะครับ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง นะครับแต้มห้าแล้วก็เป็นแต้มชนนะครับ แล้วก็เจ็ด แปด แปด เจ็ดนะครับเป็นแต้มชนนะครับแต้มห้านะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับงวดนี้นะครับอันนี้นะครับแต้มรวมนะครับอันนี้คือแต้มหลักนะครับที่ลงมา ก่อนหน้านี้ส่วน แต้มชนคือเพิ่งลงงวดที่แล้วงวดแรกนะครับงวดนี้งวดที่สองถ้าเดินต่อก็ชนกันที่ แต้มห้ากับแต้มแปดนะครับสองแต้มนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับในงวดวันที่ สิบหกกรกฎาคมนะครับสองห้าหกห้า ก็ขอให้มาตามนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้า เดี๋ยวจะลงสูตร ลงชุดตารางนะครับลงชุดตารางให้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ